นั่งสำรวมกายสำรวมจิตใจ นั่งกายตรงดำรงสติไว้มั่น ระลึกรู้ในปัจจุบันอารมณ์ ปรับร่างกายให้สบาย ปรับจิตใจให้สบาย ดูแล รักษาใจ ปรับใจให้ปล่อยวางอยู่ อย่าให้มีความทะยานอยาก อยากสงบ อยากสำเร็จ อยากจะเอาให้ได้ เป็นตัณหา เป็นกิเลส รู้ทันว่ามีตัณหา มีความอยาก ก็ปรับปรุงแก้ไข ให้จิตใจปล่อยวาง ไม่เพ่ง ไม่เผลอ ไม่เหม่อลอย ดูใจรักษาใจที่มันจะ เคลิ้มตัว พลอยลงภวังค์หลับ สงบ ให้รู้ตัวทั่วพร้อมไว้ ตามระลึกรู้ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ปรับผ่อนให้สบาย หายใจเข้าสบาย หายใจออกสบาย จิตใจ ไม่ส่งออกนอกตัว ประคับประคองใจให้อยู่กับตัว ตั้งสติไว้กับตัว กับกาย กับใจ ตั้งกายไว้อย่างไรก็รู้ตัวอยู่ หายใจเข้าหายใจออก ปรับผ่อน ให้สบายให้คลี่คลาย ไม่เกร็ง ไม่เคร่งตึงเคร่งเครียด ให้ปล่อยวางอยู่ รู้อย่างปล่อยวาง รู้อย่างไม่บังคับ ไม่ยินดี ไม่ยินร้าย ไม่ว่าอะไร ไม่เอาอะไรทั้งหมด อย่าเพ่งเกิน อย่าเพ่ง อย่าจ้อง ให้ดูรู้เบาๆ กำหนดดูรู้สบายๆ ก็ระวังใจไม่เผลอไว้ หายใจเข้าหายใจออก มีสติตามรู้อยู่ ทำจิตใจให้เบิกบานแจ่มใส นั้นยามเช้า อากาศสดชื่นแจ่มใส ให้สูดอากาศด้วยความ สดชื่น หายใจเข้าไปด้วยความรู้สึกสดชื่นแจ่มใส เหมือนเราได้ รู้สึกว่าหายใจอากาศ ที่สะอาด หายใจอากาศที่บริสุทธิ์ ให้จิตรับ รู้ การหายใจด้วยความรู้สึก ว่าได้อากาศที่ดี หายใจอากาศสะอาดบริสุทธิ์ สูดเข้าไป ให้สดชื่น คลายออก หายใจชำระล้าง อากาศออกซิเจนเข้าไปชำระ ซักฟอก โลหิต แล้วคลายของเสียออกไป จิตใจสัมผัสสัมพันธ์ กับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่มาสัมผัส ด้วยความรู้สึก ดีงาม หรือว่า มีความรู้สึกที่ดีต่อสิ่งทั้งหลาย ไม่ทำใจขัดแย้ง ทำใจให้ เข้ากับสิ่งทั้งหลาย ความเย็นมากระทบกาย รู้สึกเย็น ก็รับรู้ความรู้สึกที่เย็น นี่เย็นมากระทบใบหน้า กระทบคอ กระทบแขน ลำตัว สัมผัสความเย็น รู้สึกเย็น เสียงที่มาสัมผัสหู รู้ขึ้นที่ใจ เสียงก็เป็นเสียง ธรรมชาติ เสียงนก เสียง ไก่ เสียงแมลง เสียงสายลมพัด สัมผัสหูรู้ที่ใจ ให้รู้สึก รับรู้ด้วยความรู้สึกที่ดีงาม ด้วยความปรารถนาดี ต่อสรรพสัตว์ ทั้งหลายให้อยู่กันร่มเย็นเป็นสุข สัตว์เล็กสัตว์น้อยอิงอาศัย ร่มเงาต้นไม้ เราก็ชีวิตหนึ่ง เขาก็ชีวิตหนึ่ง ต่างคนต่างก็มาพึ่งพาอาศัย ในโลกใบนี้ ไม่ใช่เป็นของเราโดยเฉพาะ ไม่มีอะไรเป็นของเราที่แท้จริง ฉะนั้นก็ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันด้วยความ พึ่งพาอาศัย เป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เขาก็ชีวิตหนึ่ง เราก็ชีวิตหนึ่ง มีสุขมีทุกข์เหมือนกัน ฉะนั้นเมื่อเขาอยู่อย่างอิสระ เขาอยู่ด้วยความ สบาย เราก็โมทนา ชื่นชม ในความเป็นอิสระ นกหนูแมลงสัตว์ต่างๆ ส่งเสียงร้อง ให้ความเป็นอิสระเสรี ก็เราก็ตามใจปรารถนาดี ชื่นชมยินดีในความสุข แผ่ความรักความปรารถนาดี ต่อทุกๆชีวิต เรามาสละกิเลสความโลภโกรธหลง ความเห็นแก่ตัว อิจฉาริษยามานะทิฏฐิออกไป ความแข็งดี ความถือดี ความถือตัวตัวตน เป็นสิ่งที่สร้างความทุกข์ ความตกต่ำให้ตัวเอง พอสละละวาง มี เมตตา ความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ ต่อเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกัน ทุกชีวิตก็ล้วนแล้วแต่ มีสุขมีทุกข์ด้วยกันดังนั้น ทำใจแผ่ปรารถนาดีออกไป ให้เขามีความสุข ให้เขาร่มเย็นเป็นสุข ไม่ทุกข์ร้อน ชื่นชมในความดีในการปฏิบัติดีของ ผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกัน เราได้เห็นผู้ปฏิบัติธรรม เห็นพระสงฆ์ เห็นอุบาสกอุบาสิกา เดินจงกรมนั่งสมาธิทำความเพียร ใจเราก็ มี ความชื่นชมมีศรัทธา เห็นดี ชื่นชมในความดี เราได้มาสละละวาง มาอยู่ท่ามกลาง ผู้ปฏิบัติธรรม มีความร่มรื่นชื่นใจ เต็มไปด้วยแมกไม้ธรรมชาติ ให้ความสงบ ต้นไม้ก็ผลิดอกออกใบ เบ่งบานกิ่งก้านสาขา ให้ความร่มเย็นให้ความร่มเงา ชีวิต สัตว์ทั้งหลายได้อาศัย ร่มเงา ต้นไม้ก็ยังมีชีวิตมี เกิดมาเพื่อทำประโยชน์ ยังให้ร่มเงายังให้ออกซิเจน ฉะนั้นเราเกิดเป็นคน มีจิตมีวิญญาณ จะไม่ได้ทำอะไรให้เป็นสาระ ให้เป็นประโยชน์ตนและคนอื่นบ้าง ต้นหญ้าต้นเล็กๆยังให้ออกซิเจน ยังให้ความชุ่มชื่นกับแผ่นดิน ยังให้การเกาะยึดแผ่นดิน ฉะนั้นเรา จะเห็นแก่ตัวอยู่ ไม่สละ ไม่เกื้อกูล ไม่มีความเมตตา ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เป็นคนเป็นมนุษย์ พุทธเจ้าทำที่สุดแห่งทุกข์ ก็ได้การที่พระองค์สละ ละวาง สร้างบารมีอันยิ่งใหญ่ สละได้แม้แต่ชีวิต ฉะนั้นเราจะ ยอมเสียสละอะไรบ้าง ปวดนิดปวดหน่อย ขัดสน ลำบากลำบนเพียงแค่นี้ ช่างเล็กน้อย นำไปเปรียบเทียบกับการเสียสละ ของพระพุทธเจ้า ทำใจเสียสละ เรา มาเพื่อละกิเลส ไม่ใช่มาเพื่อพอกพูนกิเลส มาเพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อวาง ไม่ใช่เพื่อจะเอาอะไร ยิ่งเอาก็ยิ่งหนัก ยิ่งผลักก็ยิ่งไม่พ้น ทำใจกลางกลางว่างว่าง ไม่มีตัวไม่มีตน จะหลุดจะพ้นจะถึงนิพพาน เรายังแบกกิเลส ยังแบกความถือตัวถือตน เราคงไม่ได้ถึงหรอกนิพพาน ผู้เข้าถึงนิพพาน ไม่ใช่ผู้ที่ บูชากิเลส ผู้ที่ไม่สามารถเอาชนะใจตัวเองได้ ฉะนั้นเพ่งรู้อยู่ในตัวเอง เพ่งผิดเพ่งความบกพร่องของตนเอง ดูว่าเรายัง มากด้วย กิเลสตัณหาอุปาทาน นั้นความสำคัญคือการที่เราละกิเลส รู้ตื่นปล่อยวาง